สวัสดีค่ะ สวัสดี FC มนิสา แก้วดีจ้ะพี่น้องจ้า เอาแกงเห็ดบดมาฝาก เก็บเห็ดบดแล้วพี่น้องจ้าบ่ได้เก็บบรรยากาศให้เบิ่ง มื้อนี้ สองอย่าง
ของคู่กัน เห็ดบดและผักหวาน
ผักหวาน
ใส่กันเลยพี่น้องบ่ต้องไปหายาก ของคู่กัน50 บาทไปเลย
50บาทพี่น้องจ้า บ่ได้เก็บอันนั้นมาใส่เนาะ
ไปดู
ไปอีตู่
คือ ไปตู้มาใส่นี่เหมาะเจาะกันเลยพี่น้องเอ๋ย มีหยังสิเกิดขึ้น
50บาทพี่น้องจ้า เก็บเห็ดเก็บผักหวานในสวนเจ้าของ ได้สองสี่ได้ห้าหมก เห็ดก็พอดีงาม เห็ดก็ออกบ่หลาย
พอดี
ออกทีละสองสามกงสี่ห้ากง
เห็ดกับผักหวานเหมาะกันเลย
อันนี้หางามแท้ นี่ สี่ดอก ห้าดอก แต่ดอกอ่อนๆ คักแท้ ผักหวานก็อ่อนๆพี่น้องจ้า นี่ ตาสะอ่อน
ของคู่กัน
อยู่กับมองค่ะบ่ได้ยากเลยยายากอยู่บ่ <laughs> บ่ได้ยากเลยพี่น้องจ้าบ่เคยเอามากินโดนๆยังสิกินเธอหนึ่ง
กินมื้อนั้นก็แกงผักหวานใส่ไปใส่
แกงผักหวานก็บ่ได้ยากเอามือแกงก็ได้ กินก็บ่หมด อยู่กับมันมันก็เลยบ่ยาก
นี่ล่ะโบราณเพิ่นเว้าบ่อึดบ่ยาก แม่นความโบราณเพิ่นเว้า บ่อึดบ่อยาก
บ่คิดอยากกิน แกงเห็ดบดใส่ผักหวานใส่ไข่มดแดงเนาะพี่น้องจ๋าเข้ากันคัก
ใส่ไข่มดแดงสิคือ ใส่ไข่มดแดงพร้อมสิคืออยู่ดอก มันก็แย่ไข่มดแดงมาซะก่อนสิเก็บเห็ดบดใส่ ผักหวานแกงใส่ไข่มดแดงคือ มื้ออื่นซะก่อนหาแย่ไข่มดแดงก่อน
เห็ดบดหมด
อ้าวมันป่งอยู่ดิดอกใหม่อยู่ดิ
บ่ ยังมีกระตุ้มกระติ่มมันอยู่บ่
มีอยู่
ตัวนี้ให้เป็นตาแซ่บดอกน้อยๆมัน
มื้ออื่นจั่งไปหาไข่มดแดงแย่ไข่มดแดงมาแล้วก็เก็บเห็ดบดเก็บผักหวานผักหวานก็ยังอยู่
ได้สี่ห้าห่อพี่น้องจ้า ผักหวานน้อยหนึ่งอันเฮ็ดน้อยหนึ่งก็เลยบ่ได้เก็บบรรยากาศให้เบิ่งดอกฟ้าวเก็บพี่น้องจ้า
งานหลายมื้อนี้
ฟ้าวเก็บ งานหลายมื้อนี้ แขกเข้า
มีแต่แขกมีแต่แขกพี่น้องเอ
คุณยาย ก็เลยฟ้าวเก็บ้ฟ้าวแล้วอันนี้ก็บ่แม่นบ่ายโมงแล้วบ่นี่
ย เดี๋ยว ได้โมงได้นี่ สิไปได้ ไปจัดขึ้นรถนะ
ไปจัดของพี่น้องจ้า เตรียมของให้คุณยาย ของก็เก็บบ่ได้หลายดอก มื้อนี้เก็บหมากถั่ว เก็บของที่มันสิแก่พี่น้องจ้า เออ มื้อนี้วันศุกร์ นำตลาดคลองถมใหญ่ นี่ เรียบร้อยพี่น้องจ้า เตรียมของให้คุณยาย มื้อนี้บ่ได้หลายมื้อนี้ โอ้ แค่อัน ว่าบ่ได้หลายก็แค่หมากอันเขือก็เคิ่งกระสอบแล้วพี่น้องจ้า มึงนี่ มะเขือก็เคิ่งกระสอบแล้ว มะเขือ มะเขือ ว่าบ่ได้หลายก็ได้หลายเหมือนเดิมพี่น้องจ้า มึงนี่ หมากบวบ หมากบวบก็เป็นซอก แหนงหน่อไม้ก็ออกบ่หลายพี่น้องจ้า แล้วก็ผักสะแงะ ผักสะแงะนี่ขายได้ซุมื้อ ผักสะแงะนี่เอาไปมื้อละเป็น 10 กำ ผักสะแงะงามงามพี่น้องจ้า ตาสะออนแท้ ตัดเกี่ยวเอาเลย กำแล้วก็ตัด กำแล้วก็ตัดเอาเลย เพราะว่ามันถี่เนาะ มันถี่แล้วก็กำ กำ กำ แล้วก็เกาะเอาเลยพี่น้องจ้า เจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ เตรียมของให้คุณยายก่อนพี่น้องจ๋า เตรียมของให้คุณยายไปตลาดก่อน มันสายมันค่ำแล้ว บ๊ายบาย